เซทไล CS คุมมันคุมเข่าคุมข้าวโพด1 ขวด3 ไร่คุมได้2 เดือนขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับผมน้องน็อตจิรวัตรจำปาสารนะครับผมเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการขายบริษัท UPL ประเทศไทยจำกัดนะครับผม มื้อนี้เขาอยู่ที่แปลงมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งคลิปก่อนเขามีแนะนำยาฆ่าหญ้าไปแล้วชื่อว่าฟาซิเนตนะครับผม แล้วก็ปัญหาหลักๆที่เขาพอในมันสำปะหลังเนี่ยก็สิมีหลากหลายอย่างเนาะหลักๆที่ผมยกตัวอย่างมามื้อนี้ก็คือเรื่องปัญหาเรื่องหญ้า เอาบ่อยู่นะครับผมซึ่งมื้อนี้นะครับผมสิมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งมาแนะนำเกษตรกรบ้านเฮานะครับผมให้ใช้กัน เป็นตัวใดนั่นนะครับผมเดี๋ยวผมสิมา แนะนำให้ฟังนะครับ ซึ่งยาที่เขาสิเว้าถึงในมื้อนี้นะครับผมมีชื่อว่า เซทเทไล CS นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสารเพชรดีเมทาลินนะครับผม 45.5% เป็นสูตรแคปซูลสูตรใหม่นะครับผมซึ่งข้อดีก็คือ เป็นสูตรแคปซูลบ่เหลืองบ่ติดหัวฉีดนะครับ อัตราที่ใช้1ขวด1ลิตรใช้ได้3ไร่นะครับผมหรือพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีพื้นที่น้อย ใส่เป้สะพายฉีดบ่ว่าจะเป็นเป้16ลิตร20ลิตรหรือ25ลิตรเนี่ย สามารถนำตัวเนี้ยไปใส่ในอัตรา100ถึง120ต่อน้ำ16ถึง25ลิตรนะครับผมในพื้นที่1ไร่นะครับผมสามารถใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็หูวิธีใช้แล้วนะครับผม เซตเทลไลเนาะได้หญ้าหยังแน่ หญ้าหลักๆเลยในมันเฮา หญ้าปากควายนะครับผมที่เอายาก หญ้าตีนกาหญ้าขาวนกสีชมพูนะครับผมหญ้าดอกขาวนะครับ แล้วก็ต่างๆแบบนี้นะครับผมสามารถควบคุมได้เลยนะครับผม ซึ่งวิธีใส่ของมันผมก็บอกไปแล้วว่า1ขวดใส่ได้ซ้ำใด เขาเปิดฝาเทลงปุ๊บเนี่ยสามารถฉีดทับได้เลยแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือ ตามันเขาเนี่ยอย่าพึ่งให้มันแตกนะครับผมก็คือคุมวัชพืชก่อนงอกนะครับผมสามารถเสียบมันแล้วเนี่ย ฉีดทับได้เลยหรือมื้อเช้าตื่นมาเนี่ยสามารถฉีดทับได้เลยนะครับผม แล้วก็นอกจากการคุมมันแล้วนะครับผมเซตเทไล CS เขาเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งหน้าเขานะครับผมแล้วก็ข้าวโพดได้เลยนะครับผมก็คือหว่านเขาแล้วปั้นฉีดทับนะครับผมได้ทั้งเปียกและก็แห้งนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึงข้าวโพดถ้าหยอดแล้วสามารถฉีดทับได้เลยนะครับผม สรุปแล้วจะฝาก เซตเทไล CS ไว้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องติดตามได้เลยในร้านค้าใกล้บ้านท่านนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ขอฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผมและกดติดตาม เพจให้เราน้ำแน่เพื่อสินำคลิปดีๆหรือสาระดีๆมาให้พี่น้องต่อไปนะครับผม
เซทไล CS คุมมันคุมเข่าคุมข้าวโพด1 ขวด3 ไร่คุมได้2 เดือนขวดเดียวเอาอยู่